โอ้โหของจริงอ่ะ ของจริงว่ะโอ้โหของจริงเลย
คนสวยแฟนคลับรัฐวันอยู่ไหนมา ชูมือ ใส่เอาให้พี่ดูหน่อย กลางวันอย่างนี้นะไม่ต้องรอตอนตอนกลางคืนหรอก
ห้ามไปไหน
<laughs> ห้ามไปไหน
อยู่นี่รับประกันหมดแน่นอน ไม่ถ้าเหมาก็อยู่ต่อตรงนี้แหละ เดี๋ยวให้เข้า ถึงเวลาจะเปิดเพลงได้ต้องเอาสายเปิด
แน่นอนแน่นอนแน่นอนโอ้โห โอ้โห สเต็ปไม่ธรรมดาจริงเลย
ในช่วงเย็น บ้านน้องจานครับนิคมสตึกนะครับ โย
อ้าวใครจะกินไอติมเชิญ เมาแล้วเมาแล้ว อ่าเมาเมาแล้วเมาแล้ว
เฮ้ย
อ้าวพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เมื่อยแล้ว